สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ XoFOX Talk Podcast รายการที่จะมาเล่าเรื่องราวต่างๆบนโลกอินเทอร์เน็ตเพื่อพูดคุยแลกเปลี่ยนกันในหลากหลายมุมมอง
รวมไปถึงเรื่องราวต่างๆทั้งในชีวิตประจำวันและประสบการณ์ที่ได้พบเจอกันทั่วไป พูดคุยเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นนะครับ
สวัสดีครับผมก๊อตครับ
ผมเพชรครับ
ก็นี่เป็น อี พี ที่สองนะครับที่เราจะมาพูดคุยกันบนเรื่องราวเกี่ยวกับโลกอินเทอร์เน็ตที่ผมไปพบเจอมา จริงๆบางทีก็อยากจะให้แบบเพชรเพชรนี่หาเรื่องมาให้มั่งนะ
<laughs> ช่วงนี้ติดทำงานอ่าไม่ค่อยว่างเท่าไหร่ตื้อตัน
ตื้อตื้อตันนะ <laughs> ก็จริงๆเราต้องเกริ่นก่อนเพราะว่าคลิปที่แล้วเนี่ยเราพูดเกี่ยวกับเรื่องแบบพวกพูดผีวิญญาณเนาะเดี๋ยวทุกคนจะเข้าใจผิดว่ารายการนี้มันเกี่ยวกับผี
<laughs> หัว อ่า
จริงๆรายการนี้มันเป็นเกี่ยวกับอย่างที่กล่าวไปข้างต้นทุกครั้งนะครับว่ามันเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตพูดคุยถกเถียงกันเพื่อความสนุกกันนะครับเนี่เราที่เราท่อง
ครับผม
ตามพล็อตแรกมาหรือเปล่าเนี่ย อาจจะติดหรือเปล่า
<laughs> ก็ อ่ะ งั้นเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าครับอ่าเรื่องวันนี้เป็นเรื่องอะไร
เรื่องวันนี้นี่เกี่ยวกับที่ผมไปเจอในคล้ายๆกระทู้พันทิปนะพันทิปเนี่ยเป็นเรื่องเป็นกระทู้ที่สนุกทุกทีนะเวลาไปหาข้อมูลอะไรต่างๆ
อ่า <laughs> กระทู้บันเทิง
ผมไปเจอ ใช่ผมไปเจอเรื่องราวที่ว่า ระหว่างผู้ชายเลือกผู้หญิงแบบไหนกับผู้หญิงเลือกผู้ชายแบบไหนเนี่ย
อืม
มีความคิดเห็นยังไงกันบ้างในแต่ละช่องทางนะไม่ว่าจะเป็น พันทิป Facebook ไลน์ หรือแม้แต่แบบ ยุคใหม่หน่อยก็ใช่ไหม TikTok
อ่าฮะอ่าใช่ใช่ก็
Instagram อะไรพวกนี้
มันมองได้หลายมุมมองแล้วก็ตอบได้หลายคำถามมากเลยเพราะว่า ถ้าจะตอบแบบ เอาดูดีมันก็จะอีกแบบหนึ่ง <laughs> แต่ถ้าตอบเอาตามสันดานแล้วก็
เออ
<laughs> ไม่ต้องพูดถึง
แน่แน่เลยแน่แน่เลยไอ้นี่เขาก็มาแนวสแปดบวกตลอด
<laughs>
ก็เดี๋ยวขอเกริ่นก่อนว่าข้อมูลนี้ไปพบเจอเนี่ยใน ใน ในโลกออนไลน์เนี่ยผมไม่รู้ผมรู้สึกไปเองหรือเปล่านะถ้ามีเปอร์เซ็นต์ก็น่าจะชี้วัดได้แต่อันนี้คือไม่มีไงนี่เป็นความรู้สึกล้วนๆผมรู้สึกว่า ผู้ชายเลือกผู้หญิงแบบไหนเนี่ยมีมากกว่า แต่ให้เห็นบางอย่างว่ารู้สึกว่ามันแบบ อาจจะเป็นผู้หญิงกับอะไรต่างๆเนี่ยมาดูหรือเปล่าว่าไอ้พวกผู้ชายเนี่ยมันเลือกผู้หญิงแบบไหนอะไรอย่างนี้คิดว่าเป็นไปได้ไหม
ก็เป็นไปได้นะ
ผู้หญิงอาจจะมีความละเอียดอ่อนกว่าเราหรือเปล่าอาจจะไอ้พวกนี้มัน อย่างนั้นอย่างนี้มีนู่นมีนี่ในในหัวอะไรอย่างนี้แต่จริงๆผมว่า ถ้าเอาแบบเนิบๆเลยพวกผู้ชายพวกนี้มันเก็บความลับเก่งนะ
อืมไม่มีอะไรมากหรอกผู้ชายมันก็มีไม่กี่อย่างอ่ะก็ใครที่เป็นผู้ชายก็น่าจะรู้ๆกันอยู่
ยังไงก็ได้
<laughs> ยังไงก็ได้นี่แหละง่ายๆเลย
ก็ในในเรื่องแรกนะที่เราจะมาพูดเนี่ยเอาเป็นเรื่องของผู้หญิงกันนะเพราะมันมีน้อย
อ่าอ่าอ่ะ
มันมันมีน้อยเราพูดแบบรวบรัดรวบเร็วรวบรัดและโคตรรีบร้อนเลย
จัดไป
ในหัวข้อแรกเนี่ยเขาพูดว่าผู้หญิงเนี่ยจะเลือกผู้ชายแบบไหนใช่ไหม
อ่าฮะ
ก็เขาจะเกริ่นมาประมาณอยู่ไม่กี่ข้อนะที่ผมเห็นแต่จริงๆมันอาจจะมีมากกว่านี้ก็ได้นะ แต่ว่าเราจะพูดแบบภาพรวมนะพูดภาพรวมเพราะว่าบางทียุคสมัยมันเปลี่ยนผู้หญิงเนี่ยอาจจะแบบมีแนวคิดที่แตกต่างหลากหลายขึ้นนะ ก็บอกว่าเนี่ยผู้หญิงเนี่ยชอบผู้ชายที่มีความเป็นมีความเป็นผู้นำ มีความเด็ดเดี่ยวแต่ว่าเป็นผู้ฟังด้วยนะหมายถึงว่า
อืม
นำแล้วแบบต้องฟังเขาบ้างอะไรเงี้ยไม่ใช่ว่าเฮ้ยฟังฟังแล้วก็เออ
พูดไปแล้วก็ขัดตลอด
อาจจะขัดหรือไม่ขัดก็ส่วนหนึ่งนะผมว่ามันอาจจะแบบก็เหมือนแบบฟังฟังแล้วก็ผู้ชายก็มีธงอยู่แล้วในหัวอ๋อกูฟังแต่ว่าไปทำไปทำตามที่ในใจคิดอยู่แล้วอะไรเงี้ย ก็อันนี้ผู้หญิงอาจจะไม่ชอบนะแต่ว่าเอาจริงผู้ชายส่วนใหญ่ก็ ตอนแรกเป็นแฟนเนี่ยอาจจะมีความเป็นผู้นำนะแต่พอแต่งงานไปสุดท้ายคุณก็เป็นผู้นำอยู่ดีอะไรเงี้ยผมก็ไม่เข้าใจจะมีข้อนี้ไปทำไม
อืม
<laughs> เฮ้ยนี่มันแล้วแต่คนหรือเปล่า
มันก็แล้วแต่คนแล้วแต่ครอบครัวเขาไงอ่า
อ่า แต่ผมมีอยู่ครอบครัวนึงซึ่งเราก็น่าจะรู้กันดีว่าใครเป็นใหญ่ อาจจะหลายครอบครัวหรือเปล่า
เจออุ้ยเจอถ้าบอกเจอรอบๆตัวนี่เยอะมากนะหลายๆคนหลายๆคู่นะอ่า
แต่เราต้องแกล่งไว้
เอ้ย อ่าแบบอ่ะเฮ้ยไปเที่ยวกันไหมเออแบบนานๆเจอทีปาร์ตี้ลงกินเหล้ากินเบียร์อ่ะอาจจะมงจะมีบ้าง
อืม อืม
เออ สรุปก็
เอาทำไม
เฮ้ยไปไม่ได้ว่ะโหเมียไม่ให้ไปโอ้ยคำถามนี้คำตอบอย่างนี้
ทำไมอ่ะ คำถาม เรานี่เจอกันบ่อยใช่ไหม
ใช่จะบ่อยประจำคำถามแบบเอ้ยไปกินเหล้าไหมอ่าเมียไม่ให้ไป
ผู้หญิงอาจจะไม่ชอบให้กินเหล้าหรือเปล่าชอบให้กินเหล้ากินเบียร์
ก็ เป็นไปได้ก็อาจจะใช่แหละแต่ว่าผู้ชายมันก็แบบอ่ะมีบ้างนะที่แบบเอออยากไปเจอเพื่อนไปนั่งคุยไปนั่งเล่นไปเจอกันอะไรอย่างเงี้ยไงอ่าผู้ชาย
อืมอืมอืมในข้อนี้ผมว่าสำคัญนะบางทีผู้หญิงก็อาจจะ อ่าอ่าเข้าใจเราแหละแต่บางทีด้วยความเป็นผู้หญิงอ่ะผมไป
เขาเขาอาจจะเป็นห่วงไงอ่า
ส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งแต่ผมว่าบางทีมัน จริงๆอ่ะผมไปดูในรายงานของ อ่าทาง เขาเรียกเป็นรายงานผลสำรวจเนาะเขาบอกว่าจริงๆแล้วผู้หญิงเนี่ย
อืมใครสำรวจมา
มหามหาลัยอะไรสักอย่างนี่แหละผมจำไม่ได้ละแต่แต่เขาแต่อันนี้ผมว่าจริง
อ่า
ผมว่าน่าเชื่อถือเพราะว่าเขาบอกว่าผู้หญิงเนี่ยมักจะมีอ่าความคิดที่ซับซ้อนกว่าผู้ชายนะในหัว
อืม
เหมือนกับเราคิดแค่นี้เออกูจบแค่นี้อะไรเงี้ย
เฮ้ยผู้ผู้ชายอ่ะไม่มีอะไรมากคิดแค่นี้ทำแค่นี้ทำแค่นั้น
จบ
จบอ่าไม่มีอะไรเลย
แต่ผู้หญิงเนี่ยเขาเขาจะมีความต่อยอดเหมือนกับว่าแค่นี้ปุ๊บแล้วเหมือนจะมีนู่นนี่นั่นนู่นนี่
มีมีเส้นทางเพิ่มไงอ่ามีทางแยกระหว่างทาง
อ่ามันจะมีในหัวเพิ่ม อันนี้คือเหมือนแบบมันเป็นผลสำรวจของเขาเนาะที่แบบอ่าเหมือน การความคิดในสมองอ่ะเขาจะมากกว่าเราซึ่งผู้ชายเราซื่อบื้อเกินกว่าจะไปเข้าใจมันมีคำพูดหนึ่งที่น่ารักมากก็คือผู้หญิงเนี่ยเขาเกิดมาเพื่อที่เขาจะถูกรักแต่เขาไม่ได้เกิดมาเพื่อให้เราเข้าใจเขา <laughs> อันนี้นี่คือสิ่งที่ผมเจอบ่อยมากนะครับเราบางทีไม่เข้าใจเขาเนอะ
อันนี้จริงไม่มีอะไรเลยผู้ชายมันไม่ได้คิดอะไรเลยมันก็โง่เท่านั้นเองอะเออ
มันซื่อบื้อเกินไปไหม
ไม่มีอะไรเลยมัน อ่าอย่างทะเลาะเรื่องเล่นเกมอ่ะเออ
อ่า
เรื่องทั่วไป
เขาอาจจะหาว่าเราไม่มีเวลาให้หรือเปล่า
เออเขาอาจจะหาว่าไม่มีเวลาให้แต่จริงๆก็แบบผู้ชายมันไม่มีอะไรหรอกเล่นเกมมันก็แค่เล่นเกมของมันอ่ะเออมันก็เล่นเกมกับเพื่อนเฮฮาสนุกกันไปเออ
อืม อืม อ่าอันนี้ก็พูดไปให้มันแบบเห็นภาพนะทุกคนก็น่าจะนึกภาพออกแต่ในหมวดเนี้ยก็เหมือนกับอ่ามีความเป็นผู้นำที่ว่าเนี่ยก็อาจจะอยากให้ผู้ชายเป็นคนที่แบบว่าเป็นผู้ตัดสินใจใช่ไหมบาง
อื ม
สมมติมีเรื่องอะไรเข้ามาเงี้ยเอ้ย มาช่วยกันตัดสินใจอะไรเงี้ยไม่ชอบผู้ชายที่แบบ โลเลแล้วโลเลอีกอันเนี่ยบางทีอาจจะเป็นเอ่อเป็นเรื่องที่เขาอาจจะไม่ค่อยชอบกันนักเพราะว่าอยากได้ผู้นำที่มาช่วยนะเคียงข้างอะไรต่างๆ
เอาแบบไหนแบบเด็ดขาดเลยไหมชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้อะไรอย่างเงี้ย
อันนั้นมันเผด็จการหรือเปล่า อันนั้นมันจะเข้าขั้นนะนะ
<laughs> อ๋อ
อันอาจจะดุไปอันนั้นอาจจะดุไป
อ่าอันนั้นดุไปนะอ่า
เออ เอามาที่ข้อสองครับชอบความแบบผู้ชายที่ดูอ่อนโยนสุภาพสะอาด เข้าไหมข้อนี้
โอ้ยผมนี่อาบน้ำเช้าเย็นเลยครีมครีมนี่ทาหลังอาบน้ำทุกครั้งเลยโห
แต่ภายนอกดูต่ำทรามมากนะ
แฮะ
ภายนอกดูดุร้ายมาก เอาเป็นผู้ชายอ่อนโยนใช่ไหม
อ่ะ เอามันเป็น character ไงเออมันต้องดูแบบดุดุอะไรดุดันเขาไว้อืม
เอ้ยนี่เราเข้าข้อไหนกันบ้างเนี่ย
ไม่เข้าเลยสักข้อ
เอ้ยเราเข้าอยู่นะอ่อนโยนสุภาพสะอาดเนี่ย เราก็เป็นคนสะอาด แต่ไม่หนึ่งร้อยนะ
<laughs> ก็ถามว่าสะอาดไหมมันก็แล้วแต่คนนะเออ
สะอาดปานกลาง
ก็เอาเป็นว่าผมอาบน้ำเช้าเย็นนะครับผม
ทำไมต้องเย็นเรื่องนี้ อ่ามา
ถ้าดูแลตัวเองไม่ได้แล้วอย่างนี้จะไปดูแลผู้หญิงที่ไหนได้ล่ะเออ
อ่านั่นไงอันนี้ก็สำคัญนะ ก็มาที่เอ่ออันนี้ก็เป็นแบบจริงๆข้อข้อสุดท้ายนี้ผมว่ามันก็เป็นเรื่องของตั้งแต่เป็นแฟนจนถึงแต่งงานเนี่ยก็คือ
อืม
คือการร่วมกันแก้ปัญหาจริงๆร่วมกันตัดสินใจแล้วก็ ไม่จำเป็นต้องคือเราไม่จำเป็นต้องไปแบบ ไปคอยแก้ปัญหาให้เขาทุกเรื่องใช่ไหมครับเพราะว่าบางทีเขาก็อาจจะมีวิธีหรือความคิดที่เราอาจจะไม่จำเป็นต้องออกความเห็นแต่ว่าเราควรจะอยู่เคียงข้างเขา อาจจะบางทีปัญหาบางบางเรื่องมันเราไม่สามารถเข้าใจเขาได้แต่เราควรจะอยู่ข้างเขาเราต้องฟัง นะแล้วก็ต้องฟังแบบตั้งใจด้วยนะไม่ใช่ฟังแบบนะอืมอืม
อื ม
อ๋อ อาจจะมีประเด็นได้นะแล้วบางทีเราอาจจะอันนี้เป็นคำแนะนำส่วนตัวที่ผมไปเจอกับเพื่อนที่เขาก็ค่อนข้างที่จะมีความสามารถในการบริหารภรรยา
อืม
เขาก็จะแนะนำว่าเวลามีปัญหาเนี่ย เวลามีปัญหาเนี่ยเขา คุยเนี่ย ถ้าเขาพูดปัญหานู้นเนี่ยอย่าไปให้ทางเลือกเขาเยอะหมายถึงว่าทางแก้อะไรต่างๆเนี่ยเพราะผมผมถามเขาเอ้าทำไมอ่ะเขาก็บอกว่า พอเสนอความเห็นไปเนี่ย เหมือนผู้หญิงเขาไปคิดไปเข้ากับไอ้ข้อไอ้ข้อก่อนที่พวกเราบอกว่าผู้หญิงเนี่ยมักจะมีความคิดที่หลายชั้นกว่าผู้ชาย
อ่า
อ่ะพอเสนอเอ้ย
พอบอกอันนี้ให้ทำอย่างนี้ไป
เออเขาก็จะไปคิดเอ้ย
อ่า เขาก็จะคิดวิธีอื่นแต่เขาไม่ทำตามวิธีเรา
เอ้า บางทีก็อาจจะแบบเอ้าทำไมจะพูดอย่างนี้ อาจจะเป็นปัญหาแบบงงงวยขึ้นมาได้เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเราอาจจะฟังฟังเขาตั้งใจฟังด้วยอืมอ๋อเออเออก็ลองดูเออเออให้มันจบจบไป
อืม
<laughs> นี่ก็เป็นวิธี อ่ะสบายใจไงเอาคุณไปแก้ดู
อันนั้นอาจจะเป็นวิธีแก้ที่แบบ ปัดปัดหรือเปล่า
บางทีสุดท้ายอ่ะสุดท้ายเขาฟังเราแล้วไงอย่างน้อยที่สุดเราพูดแบบเกริ่นๆเอาไว้ใช่ไหมเขาอย่างน้อยเขาก็เข้าหัวแล้วดีจะ จะไปแก้หรือไม่แก้เนี่ยถ้ามันเป็นถ้าแต่ถ้าเกิดมันเป็นปัญหาคู่ปัญหาร่วมกันอันนี้ควรจะจัดการแต่ถ้าเป็นปัญหาของเขาเองแบบเรื่องงานเรื่องนู้นเรื่องนี้อะไรเงี้ยเรื่องส่วนตัวเราไม่ต้องไปอะไรเขามากก็คือแบบปล่อยเขาจัดการเขาเองจริงๆในข้อนี้ อันนี้เขียนแบบย่อๆนะเขียนมาแบบมีแต่หัวข้อแต่จริงเนื้อหามันค่อนข้างจะมีเรื่องพวกนี้ปะปนอยู่พอสมควร
อืม โอ้ เนื้อเนื้อหาพวกนี้มันเจอได้ทั่วไปอ่ะอ่ะ
อืมแต่ส่วนใหญ่ผู้หญิง
อย่างน้อยๆทุกคนต้องเคยเจอกันมาบ้าง
เออ
สักครั้งหนึ่งเออ
ผู้หญิงเลือกผู้ชายแบบไหนนะมีน้อยนะเพราะว่าเหมือนแบบไอ้พวกผู้ชายมันเก็บความลับเก่งไงมัน
อืม
มันส่งซิกกันมันก็รู้แล้ว มันก็เอ้ยอย่าไปพูดเลยเรื่องนี้อย่าไปพูดนะ
อ่า
เก็บความลับมากแต่ว่า
ยิงเพื่อนนี่ตัวดีเลย
เออความลับความลับแตกเลยนะ ความลับแตกเลย
<laughs>
แต่ผมว่าผู้หญิงเขาละเอียดอ่อนไงเขาก็เลยอาจจะมีแบบเนื้อหาหรือว่าพยายามใช่ไหมพยายามจะดูว่าเราทั้งทที่ไอ้พวกผู้ชายเนี่ยมันซื่อบื้อเกินกว่า <laughs> มันซื่อบื้อเกินกว่าจะคิดอะไรเยอะๆอันนี้เรามาดูที่ ผู้ชายเลือกผู้หญิงแบบไหนกันบ้างดีกว่าอันนี้เนื้อหาค่อนข้างจะแบบอาจจะไม่เข้าเลยนะเพราะว่าอันนี้มันเป็นแค่แบืบหัวข้อ
อ ม
อ่าเราคือขยับขึ้นมา step เป็นแฟน เป็น ก่อนจะแต่งงานอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็ถ้าเราเลือกนะเราก็อยากจะได้รักที่มันแบบ อ่าอยู่ยาวอ่าอยู่ยาวแล้วก็หาพยายามจะหาแม่ของลูก
นานๆอ่ะอ่า นานๆอยู่ยาว
อ่ะพอพูดอย่างนี้แม่งเอาทำไมมันสั้นอย่างวะ อ่ะทำไมมันสั้นอย่างวะ
<laughs> ยุคนี้ไม่อยากมีลูกอะไรเลย
เออก็อาจจะขยับไปเหมือนกับแบบ เหมือนกับพยายามหาแฟนที่ร่วมกันสร้างร่วมกันอยู่ใช่ไหมเข้าใจกันจนถึงสุดจนถึงมีลูกเนี่ยแหละอันนี้ก็คือข้อที่แบบอ่าผู้ชายส่วนใหญ่พยายามนะถ้าไม่นับแบบผู้ชายแบบประเภทแบบไอ้พวกนิสัยผู้ชายใช่ไหมวงเล็บนิดนึงนิสัยผู้ชาย
อือฮึ ใช่
แล้วก็ผมผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยอาจจะอาจจะข้ามก่อนนะเดี๋ยวมันจะมีเนื้อหาเพิ่มเกินไป ก็อาจจะไม่ชอบแบบ อ่าเหมือนกับ เล่นเยอะ เล่นกับคนไปทั่วนึกภาพไหมเฮ้ยเพชรเนี่ยน้องคนเนี้ย น่ารักมากเลยเดี๋ยวพี่ว่าจะจีบแต่เห็นแล้วเฮ้ยเล่นกับเล่นกับผู้ชายคนนู้น
เล่นหูเล่นตาบ่อยอะไรอย่างงี้ก็
เออเล่นหูเล่นตาดูอีโหผู้ชายก็อาจจะไม่ชอบนะเพราะว่าแบบเฮ้ยดูคุณแบบปล่อยปละละปล่อยปละตัวมากเกินไปหน่อยถ้าเกิดคุณจะแบบจะมาเป็นแฟนเรานะพูดถึง
แต่ แต่มันแต่มันก็แล้วแต่คนนะเพราะว่าบางคนก็ชอบแบบเฮ้ยผู้หญิง
อืม
อ่าสายบุกอะไรอย่างนี้
อืมสายบุก
อ่าบางคนก็อาจจะชอบสายนี้ก็ได้อ่า
ผมว่าสายบุกอะโอเคแต่หมายถึงว่ากับทุกคนเนี่ยไม่ได้อะไรเงี้ยความรู้สึกนะ
อ่าเขาอาจจะเป็นคน friendly ก็ได้เอออาจจะไม่ได้คิดอะไรอะไรประมาณนี้
บางทีเส้นแบ่งมันสั้นมากนะระหว่าง friendly กับแบบปล่อยตัวเกินไปอันเนี้ยมันก็ต้องแบบ
แต่แต่แต่ถ้าจะมองในมุมผู้ชายก็
อืม
ถ้าเป็นแฟนเราอะไรอย่างนี้ไปทำมันก
เอ่อ็ถ้าเป็นแฟนแล้วเนี่ยผมว่านั่นแหละ
มันก็รู้สึกแบบ
นั่นแหละ
ไม่ดีอ่ะอ่ะ
ก็ก็จะอยู่ในหมวดแรกก็คือแบบพยายามแบบหาแม่ของลูกนะถ้าเราแบบ เอ่อผู้หญิงเล่นตัวมากเกินไปไม่ไม่ได้หมายถึงแบบหวงตัวนะ
อ่า
แต่ปล่อยตัวมากเกินไปอันนี้ก็อาจจะเป็นแบบความที่ผู้ชายก็อาจจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ
เล่นตัวมากเกินไปต่อยท้องลากเข้าห้อง
อ่า อันนั้นอันนั้นเป็นมิจฉาชีพแล้ว
เอ
อาจจะเป็นโจรหรือว่าโจรข่มขืนด้วย
อ
เออ ที่สองเนี่ยผู้หญิงเขามักจะเออผู้ชายเนี่ยอยากได้ผู้หญิงที่ข้อสองนะผู้ผิดเมื่อกี้ขออภัยด้วย
อ่า
อ่าเป็น ชอบผู้ชายแบบไอ้ชอบผู้หญิงแบบคิดบวก อ่าไม่ได้คิดจะบวกเดียวนะ
อืม บวกตลอดอะไรอย่างเงี้ยเจอหน้ามาใส่อย่างเดียวเลย
อันนั้นมันคนละบวกแล้ว เป็นผู้หญิงที่แบบคิดบวกใช่ไหมแบบมองโลกในแง่ดีหรือพยายามแบบส่งเสริม energy เราไปในทิศทางที่แบบ แบบไม่เหนื่อยอ่ะแบบกลับมาก็อุ้ย happy เมียอย่างนั้นอย่างนี้
อืม โหเนี่ยอย่างเงี้ยหาหายากจัดเลย
เออเนี่ยแหละคือสิ่งที่หากันทั่วบ้านทั่วเมือง
ถ้าได้อย่างงี้นะหืม
คิดบวกคิดต่อยอดใช่ไหมแต่ถ้าต่อยอดไปในทางที่ไม่ดีก็อาจจะอาจจะ
ใช่ นั่นนั่นก็อีกเรื่องหนึ่งนะ
ใบ้ให้ว่ามีคนชื่อ for fun สระอุ
<laughs>
<laughs> ในในแฟมิลี่ต่อยอดไหมล่ะต่อยอดว่า
อื ม
ไอเราคนฟังยังอืมอะไรของครอบครัวมึงเนี่ย
มันก็แปลกๆไงเออมันก็แล้วแต่ไงเออเขาอาจจะชินแบบนี้ก็ได้
นะเราก็ไม่อยากไปตัดสิน
ใช่เราไปก้าวก่ายอะไรไม่ได้เอ้ยเราเป็นคนนอกไง
นี่ก็เป็นเรื่องที่แบบ บางทีเราก็ไอ้เรื่องทั้งหมดเนี่ยที่เราเอามาคุยกันเนี่ยเราเอามาพูดเพราะว่าเรา อยากจะแชร์นะความรู้สึกแล้วก็อยากจะแชร์มุมมองว่าเออบางทีเรามองกันหรือเขามองเราหรืออะไรเงี้ยให้มันแบบ พอเข้าใจกันมากขึ้นนะไปเปิดข้อมูล
อืมแต่ส่วนใหญ่ผมมองทุกอย่างเป็นเรื่องตลกครับ
เออจริงอันนี้ก็ แต่บางทีถ้า
<laughs>
ถ้าเราเข้าใจกันมากขึ้นบางทีมันก็ แต่อย่างที่บอกถ้าเราจะไปเข้าใจเขาเนี่ย ไม่ได้นะเราเราต้องพยายามรักเขาจนจนกว่าจะถึงวันนั้นนะ ก็มาที่ข้อข้อสามก่อนดีกว่าเดี๋ยวมันจะไปไกลเกินไป บางทีเนี่ยเราเราก็อยากได้ผู้หญิงที่แบบ
คุยได้ทุกเรื่อง
เออ
อ่าไม่มีความลับต่อกันอะไรอย่างนี้
เฮ้ยมันก็ต้องมีบ้างนะ
มันก็
ไม่ต้องมีมั้ย
แล้วแต่ไหมบางเรื่องบางเรื่องก็ไม่จำเป็นต้องบอกก็ได้บางเรื่องก็บอกมาก็ได้เออ
เออ ระวังกับดักที่เขาวางไว้นะ กับดักแบบเนี่ยคุยได้เลยเล่าเรื่องเล่าเรื่องแฟนเก่าให้ฟังหน่อยเอาระวังคุณระวังบ่วงตรงนี้นะพอพอไปกินข้าวคิดถึงคนนั้นใช่ไหม
<laughs> อ่า เรียบร้อยอ่ะ
เอาแล้วไหนบอกคุยได้ทุกเรื่อง
ก็ไม่เข้าใจนะเออว่าทำไม ถึงอยากรู้กัน
เอออาจจะแบบบางแล้วแต่บางคนเนี่ยนะบางทีเขาก็อาจจะ
เออ แต่ ถ้าถ้าเป็นส่วนตัวเรานะแบบเออฟังเขาพูดมานู่นนี่นั่นถามว่าละถามว่าผู้ชายคิดอะไรไหมอ่าผมว่าส่วนใหญ่ผู้ชายแม่งไม่ได้คิดอะไรหรอก
อืม อืม
อ่าแบบเวลาอ่ามาเล่าให้ฟังเออแต่แต่ต้องบอกก่อนว่าเล่าให้ฟังนี่ไม่ใช่แบบเล่า ให้ฟังบ่อยขนาดนั้นนะ
เออเออเออ
เออคือแบบเล่าให้ฟังครั้งเดียวคือจบอะไรก็ว่ากันไปเออ
เฉพาะครั้งครั้งอ่า เฉพาะครั้งที่ถามหรืออะไรเงี้ยก็โอเคแต่จริงๆไม่บ่อยก็ผมว่าเรื่องนี้ไม่น่าจะถามกันบ่อย
อืม
แต่ว่าแบบ
แต่ส่วนตัวผู้ชายไม่ได้คิดอะไรหรอกอ่าผู้ชายก็แค่ฟังอ๋อเอออาเอออออก็แค่เข้าใจแค่นั้นเอง
ใช่ ผมว่าการแชร์กันมันเหมือนแบบแชร์ว่าเอ่อสไตล์หรือว่าแบบการปรับตัวหรือว่าครั้งคนนั้นคนก่อนมีปัญหาอะไรใช่ไหมเราก็จะพยายามเลี่ยง
อ่า อ่าใช
ผมว่าตรงนี้มัน่มันมันดีแต่ อย่างที่บอกว่าถ้าเกิดอ่าถ้าเราแชร์กันแล้วเราต้องตกลงกันใช่ไหมเราต้องคุยกัน
อือฮึ
คุณต้องแบบจบนะแต่บางทีมัน
แต่บางทีแต่บางทีผู้หญิงมันไม่ค่อยจบไง
มันมันมีเลเวลของความเด็ก เออมันมีแบบเด็กอ่า วัยรุ่นนะแล้วก็ไปถึงผู้ใหญ่เอ่อถ้าคลาสผู้ใหญ่เนี่ยผมว่าไม่มีปัญหา แต่ถ้าคลาสเด็กกับวัยรุ่นเนี่ย
เนี่ย
อาจจะเราข้ามจุดนั้นมาแล้วโอ้โหแบบแทบจะ เออเขาเรียกว่าอะไรแบบ จับคอเสื้อเราโหดูหล่อมากแบบพวกเราผ่านจุดนั้นมาแล้วผมผมไม่มีปัญหาอะไรเงี้ย
<laughs> จะบอกไงตอนนี้ก็ เฉยๆอ่ะเออไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมาย
เออ return ไหมมี return ไหม
<laughs>
เนี่ยเขาบอกว่าจะเนี่ยอุ้ยไม่ได้ไม่ได้ในช่องนี้ไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวแอบโดนแอบดู ไม่ได้เดี๋ยวโดนแอบดู
อืม
ไว้หลังไมค์แล้วกันอี มาข้อต่อไปนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญนะเวลาจะแบบอยู่ด้วยกันตั้งแต่เป็นแฟนจนถึงครอบครัวเรื่องนี้สำคัญมากสำคัญที่สุดผมเนี่ยบอกว่าจริงๆผมเขียนแค่นี้นะแต่จริงๆอ่ะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ต้องดีลกันตั้งแต่ต้นตั้งแต่คุยเป็นแฟนแต่งงาน
อืม อ่า
ก็คือการใช้เงินครับคุณผู้ฟังนะ
นั่นแหละ
เรื่องนี้เป็นเรื่องเรื่องเรื่องเล็ก บางคนเนี่ยมองว่าเป็นเรื่องเล็ก อ่าผู้ชายส่วนใหญ่ อ่าถ้าพูดถึงสมัยก่อนนะสมัยนี้ก็อาจจะมีแบบ ความหลากหลายมากขึ้นนะแชร์ความคิดอะไรต่างๆแต่ผมว่าสมัยก่อนเนี่ยผู้ชายเนี่ยมักจะเปย์ผู้หญิงในแง่ที่ว่า อ่าผมมีเงินเท่านี้ ผมอ่าผมผมสปอร์ตอ่ะผมให้คุณเลยใช่ไหมอ่าผมจริงใจ
อืม อ่า
แต่แต่ถามว่า มันดีไหมจริงๆมันก็ไม่ดีไม่ร้ายสำหรับผมนะแต่ว่ามันเหมือนกับบางทีเราให้เขาจนเหมือนแบบมันเป็นระบบอะ
อืม
เราสร้างระบบนี้ให้เขาไปแล้วอะเขาก็จะชินเราก็จะชินแต่เมื่อวันหนึ่งเวลามันผ่านไปเนี่ยคลาสขยับขึ้นมาเป็นแต่งงานเนี่ย ถ้าเราไม่ดีลกันไว้แต่แรกเนี่ยบางทีเนี่ย พอเราเหมือนโยกเงินเรามีเรื่องส่วนตัวแหละใช่ไหมผู้ชายบางที
อ่าฮะ
ซื้อกางเกงซื้อรองเท้าแล้วมีอะไร
สำคัญเลยนี่นี่สำคัญเลยเติมเกม
เติมเฮ้ย
เออ
เติมเกมนี่มันพวกเราหรือเปล่า
อืมผู้ชายทุกคนก็ต้องมีมั้งอ่ะอ่า
ใช่ ใช่คือมันจะต้องมีเรื่องส่วนตัวมี
ของมันต้องมีไงของมันต้องมีอ่าอาจจะเป็นแบบว่าอ่าของที่อยากได้อ่ะเออ
มีของ มี อืม อืมมีงานอดิเรกอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
แล้วบางทีเราเริ่มขอยากขึ้นใช่ไหมพอผู้หญิงก็จะแบบที่ฉันเก็บเงินให้เธอนะฉันเก็บเงินให้ลูกของเรานะ
อืม อ่า
<laughs> ผู้ชายก็โอ้โอ้
มันฟังดูแล้วแปลกๆไงไม่รู้ว่า
เออก็เธอมีเงินเต็มอ่ะเธอกินข้าวอร่อยอยู่สบายแล้วฉันล่ะ
อืม
หนึ่งร้อยบาทไปทำงานกลับบ้าน <laughs> อันนี้เรื่องนี้คุ้นๆนะ
คุณคุณนะเหมือนเหมือนคนใกล้ตัวอ่าเหมือนคนใกล้ตัว
<laughs> ใครวะ
อ่ะก็ว่ากันไปนะอืม
ใช่เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าเราควรจะดีลแล้วแบบวางแผนบริหารจัดการได้ดีเพราะว่าบางทีเราอ่ะจริงใจเราอะไรต่างๆเนี่ยผมผมผมว่าผู้ชายส่วนใหญ่ไม่ติดยกเว้นตั้งแต่พวกพวกไม่ดีอันนี้เราตัดไปก่อนนะผมพูดถึงผู้ชายทั่วไป แต่บางทีเนี่ยถ้าเราไม่ดีลหรือคุยแต่แรกเนี่ย
อืม
เขาจะเอาอย่างที่บอกเขาจะต่อยอดบางอย่างถ้ามันไปในทางที่ไม่ดีอ่ะมันจะไม่ดีเลยนะเขาจะมองเราต่างๆว่าเฮ้ย วันนี้ มันจะกลายลามปามเป็นในที่สุดจะมาสู่เรื่องใหม่ ก็คือเก็บเงินเมียเอ้ยไม่ใช่ซ่อนเงินเมียใช่ไหมอันนี้เป็นเรื่องที่พ่อบ้านสนุกกันมาก
Hey, that's pretty good.
เออแต่แต่สำหรับตัวเพชร เพชรมองว่าแบบเงินนี่ควรจะของใครของมันดีกว่า
อ่า
อ่าต่างคนต่างมีงานทำต่างทำงานอะไรกันก็ว่ากันไปนะแต่ก็
แล้วตกลงใช่ไหมไปเรื่อยๆจนถึงแบบคลาสแต่งงานแล้วแบบเราดิวกันว่าอ่าโอเคเรามีอะไรร่วมกันเราเราค่อย
ใช่ ไม่รู้ดิเรื่องเรื่องแบบนี้มันต้อง
มันต้องคุยกันนะมันต้องคุยไปเรื่อยๆคือคือมันมันต้องแยกส่วนตัวแยกรวมแล้วก็อะไรต่างๆใช่ไหมแต่ผมว่าเนี่ย
ถ้า
ส่วนตัวต้องมีหลักๆเลยส่วนตัวต้องมี ต้องมีของเราเอง แล้วก็บางเรื่องอาจเอาในเมื่ออยู่ด้วยกันบางทีอาจจะมีคุยกันใช่ไหม
อือฮึ
อันนี้ผมผมพูดถึงว่าบางทีมัน มันเหมือนมีมันมีเลเวลของมันอ่ะอ่าแต่แต่เพชรลองว่าก่อนดิเมื่อกี้นี่เห็นบอกว่าจะว่าอะไร ใช่ไหม มีไหม
ลืมไปละ
อ้าวลืมไปแล้วเหรอแต่หลักๆเดี๋ยวเมื่อกี้เห็นบอกว่าเอ่อ ควรแยกส่วนตัวใช่ไหมอันนี้คือคลาสของแฟนหรือเปล่า
ก็ ถ้าในคลาส ของแฟนมันก็ต่างคนต่างใช้อ่ะดีที่สุด
เออผมเห็นด้วยผมเห็นด้วยนี่ผมเห็นด้วย
อ่า แต่ถ้าในครอบครัวขึ้นมาก็อาจจะต้องรับผิดชอบอาจจะแบ่งส่วนหนึ่งไปกองกลางเข้ารวม
อ่าแล้ว
เอออันนี้ก็ค่อยว่ากันไปอันนั้นมันก็เรื่องของอนาคต
เออ ใช่ใช่ใช่
อ่าแต่ถ้าชีวิตคู่ก็ ถ้าอยู่ด้วยกันยังไม่ถึงขั้นนั้นก็
อืมอืม
แยกกันใช้ดีกว่าเออ
มันจะได้แบบเอ่อ อันนี้
ไม่เพราะเพราะส่วนตัวเพชรเพชรเป็นคนแบบแยกเงินอยู่แล้วอ่ะเงิน
อืม
สมมติเงินมีเท่านี้
อืม
อย่างน้อยก็ต้องแยก ไปทำอย่างอื่น
อืม
แยกเก็บแยกอะไรเงี้ยเออนี่เพชรทำประจำอยู่แล้วไงมันก็เลยแบบ
อืม อืม
เพชรเลยไม่ค่อยไป ยุ่งวุ่นวายอะไรกับเงินคนอื่นเขาเออส่วนใหญ่ก็จะวุ่นวายแค่เงินตัวเองก็พอละ
อืม อันเนี้ยเรื่องอันเนี้ยเป็นเรื่องที่ผมว่าสำคัญแล้วก็ เราเห็นปัญหาเรื่องเนี้ยมาเยอะมากนะครับเรื่องเรื่องการใช้เงินอะไรต่างๆการใช้เงินเป็นการแบ่งเงินกัน ผมว่าเรื่องเนี้ยถ้าถ้าอยู่ในคลาสเลเวลแรกเนี่ยยังไงก็ต้องทำให้ชินนะทั้งสองฝ่ายต้องตกลงดีลกันตั้งแต่แรกก็คือ แยกกันใช้ ดูแลกันให้มันแบบ
หารกันดีกว่าอ่ะ
อ่าสุดสุด
ต้องใช้คำว่าหารกันดีกว่าเออ
สุดไปจนถึงหารน่ะตอนนี้คือสำคัญแต่ผมว่าหลักๆคือมันต้องเหมือนแบบสร้างระบบมันตั้งแต่แรกนะมันก็อยู่กันได้จนไปถึงแบบอ่าคลาสจะแต่งงานแล้วค่อยว่ากันไปในอนาคตแต่ผมว่าหลักๆเนี่ยเอสพูดถูกในเรื่องของการใช้เงิน แยกกันไปก่อน
มัน มันมันก็แล้วแต่มุมมองแหละเออแบบบางคนอาจจะสะดวกก็ได้แบบ
ใช่ อืม
อ่าอาจจะเก็บเงินไม่เก่งเออก็เลยแบบเออให้แฟนเก็บเงินให้อะไรอย่างนี้ก็ว่าไป
อ๋อ เออก็จริงก็จริงก็จริง
อ่ามันก็แล้วแต่คนนะอ่าแล้วแต่นิสัยคนด้วยแหละเขาอาจจะเก็บเงินกับตัวเองไม่อยู่ไง
เหมือนกับนิสัยเออ อืม อ๋อเก็บไม่อยู่ใช่ไหม
เออแบบเอ้ยมีมีติดตัวไว้เยอะก็เอาไปใช้เยอะอะไรอย่างนี้
มีร้อยใช้ร้อย
เออมีร้อยใช้ร้อยมีพันใช้พันอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม ถึงไหมถึงพันไหม
ถึงนะถึงถึง
<laughs> อันอันสุดท้ายนี่ถ้าเกิดนี่ก็เป็นคลาสแบบนะขั้นแต่งงานขึ้นไปแบบโอ้คนนี้แหละแน่ๆเลยก็คือผู้หญิงคนนั้นเขามีความแบบ
อืม
อันนี้แต่นี้จริงๆมันก็เหมือนกับมันต้องเป็นแบบในใจของเราทั้งสองคนอยู่แล้วใช่ไหมเรื่องลูกเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
เออมีความรักเด็กไหมแบบเอาอยู่ไหมแล้วเราเราเราอ่ะส่วนเออเราอ่ะรักเด็กไหมอะไรเงี้ยเราก็ไม่ถึงกับแบบ
อืม รักเด็กนี่รักเด็กแบบไหนเนี่ย
ไอ้ยนี่เอาสไตล์นะมาแบบนี้
<laughs>
ขึ้นรถตู้ไหม
เอาหมายถึงแบบเอ้ยรักเด็กแบบไหนแบบ
อ๋อ
เออรักเด็กตัวเล็กๆอะไรอย่างนี้หรือว่ารักเด็กที่แบบอายุน้อยกว่าเราอะไรอย่างนี้แบบ
คือ อ๋อไม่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 อ๋อใช่ใช่อันนี้อันนี้เปลี่ยนสั้นไปเนาะก็คือรักเด็กที่ว่าก็คือหมายถึงแบบพวกลูกหลานหรือว่าแบบลูกเราในอนาคตอะไรอย่างนี้นี่คือคลาสสุดท้ายแล้วนี่คือแบบสุดของการมีเป็นผัวเป็นเมียอะไรเงี้ย
<laughs> อ่า อื ม พูดเรื่องนี้ต้องปวดหัวเลย
<laughs>
ต้อง
มันเป็นเรื่องที่ซับซ้อนมากนะแล้วแบบวุ่นวายมากอ่ะ
ต้องบอกเลยว่าแบบอืมส่วนตัวเป็นคนไม่ค่อยชอบเด็ก
เออเห็นไหมเราต้องแบบเอาคนที่แบบ
<laughs> ไม่มันมันต้อง
เป็นจุดอ่อนของเราเป็นจุดอ่อนของเราอ่ะ
อ่ะมันมันต้องแยกก่อนแบบ
เออเออ
อ่าถ้าบอกถ้ายังไงอะ เด็กดื้อแบบที่บอกแล้วมันไม่ฟังอะไรอย่างเงี้ยเออไม่ชอบเลยไม่ชอบเออ
อืม อืม เออ
แต่ถ้าแบบบอกแล้วฟังแล้วหยุดแล้วอะไรเงี้ยโอเคอันนั้นนะโอเคอยู่ด้วยกันได้แบบ
อืม อืม
เออ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นลูกหลานน้องนึงอะไรอ่ะมาไปแบบเออถ้า
เพราะใช่แต่หลักๆผมว่าถ้าถ้าวันหนึ่งต้องมีลูกอ่ะคือเราต้องกลบจุดอ่อนของเราไงใช่ไหม
<laughs>
มึงจะเอามาฝากกูเลี้ยงหรือไงล่ะ เนี่ยพี่ก๊อตเนี่ยครอบครัวเราใช่ไหม
จบแล้ว
โอ้โหกูก็จบเหมือนกันนะ เนี่ยเป็นเรื่องที่แบบ นะบางทีเราก็แบบพูดคุยแลกเปลี่ยนกันแล้วก็เหมือนกับแบบแชร์ความคิดของผู้ชายว่าจริงๆพวกเราไม่ได้มีความซับซ้อนเหมือนผู้หญิงเพราะฉะนั้นน่ะคุณต้องมองเราในแง่บวก พยายามอย่ามองเราในแง่ลบเฮ้ยมันไปไหนทำอะไรกับใครมันมัน
เอาส่วนส่วนใหญ่แบบเออเห็นหน้าติดลบก็พอละ
หลักๆมันก็ประมาณนี้แต่จริงๆอ่ะที่เราแลกเปลี่ยนกันก็
อ่า
นะบางทีมันเป็นเรื่องของอนาคตเป็นเรื่องของการวางแผนเป็นเรื่องของการให้ให้ใจให้ความสำคัญให้ความสำคัญด้วย
อ่าฮะ
อ้าว นี่จะไม่เกริ่นอะไรหน่อยเหรอให้กับคุณผู้ฟังหน่อย
เกิดอะไรอ่ะไม่มีอะไรแนะนำเลยอ่ะ
ชีวิตเราก็สบาย
อืม ใช่ใช่
ๆเรื่อยๆเหนื่อยก็พักถ้าเขาไม่รักก็พอ เราจะได้ไม่คาดหวังเนี่ย
ต้องบอกเรื่องพวกนี้อย่าไปคาดหวังอะไรเยอะ
อืม
ปล่อยให้มันเป็นไป ใช้ชีวิตวางแผนให้ดีที่สุดแต่ละวันก็พอละ
สำหรับผมนะครับก็ทุกๆความรักทุกๆความรู้สึกดีๆเนี่ยมันเริ่มต้นที่ใจ ลองมาคือการวางแผนเริ่มที่เราทุกคนนะฮะเราทุกคนเนี่ยจะมีแผนของตัวเองเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเลือกใครจะรักใครเราทุกคนก็ต้อง รักตัวเองด้วยเมื่อเลือกเขาเข้ามาแล้วดูตั้งแต่แรกเลย วางแผนแต่แรกทุกคนจะได้ไม่มีปัญหากันนะ
ก็ต้องต้องบอกให้รักตัวเองเยอะๆนะอ่าก็
อืม
อ่ารักเขามากเกินไปก็ไม่ดีเออ
รักทั้งตัวเองรักทั้งคนอื่น อ่า วางแผนซะ
อยู่กับตัวเองให้เยอะๆแล้ว ลองอยู่กับตัวเองให้เยอะๆมากๆอ่าแล้วพอเข้าใจตัวเองอะไรแล้ว ค่อยลองหาคนอื่นมาอยู่ด้วยดู
มาถึงจุดที่เรา รู้ตัวเองเราจะได้คำนวณแต่แรกใช่ไหมว่าใครควรจะเหมาะกับเรา
ใช่ใช่ ใช่
ก็สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม